สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำมะม่วงปั่นไปฝากเด็กที่สอบวันแรกกันนะคะ เริ่มจากเอาน้ำแข็งป่นนะคะ ใส่เข้าไป ตามด้วยมะม่วงนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็สุดท้ายนะคะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตอ้อมใช้เป็นโยเกิร์ตจากถั่วเหลืองนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ปั่นได้เลยนะคะ ปั่นให้เนื้อของมะม่วง แล้วก็น้ำแข็งเนี่ยละเอียดเข้ากันแบบเนียนๆเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยก็มะม่วงหวานแล้วนะคะ มีความเปรี้ยวจากโยเกิร์ตนิดหน่อย ตัวนี้ก็ไม่ได้เติมน้ำตาลเติมน้ำผึ้งอะไรใดๆเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าแค่นี้ก็หวานแล้วเนาะเสร็จแล้วก็เตรียมเทใส่ขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากเด็กนักเรียนตอนเลิกเรียนนี่ไงมา
หันหน้าหน่อยดิ
รับแล้ว อร่อยมากเลยเย็นชื่นใจ
ทำหน้า
โอเคค่ะ